ทำอะไร ดูมันไม่ยอมลงจากคอค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดูดิ ตัวโคตรอ้วนอ่ะ ดูดิ เห็นป่ะ จริงดึง เล็กเอามันลงเลย มันไม่ลง มันไม่ยอมลงดูสิ ตอนคืนมันตื่นนะจ๊ะ น่ารักเปล่า ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาเขามาเล่นเฉยๆ ดึกแล้วนะ ดูเดี๋ยวไม่ยอมลง เอามันลงเลยเล็ก เอาไปใส่ตะกร้าได้แล้ว เร็ว
มันปล่อยอยู่ได้มันจะจับมือ
ฉันก็ไม่จับนะ มันกินแรง ไม่ยอมปล่อยเลย อียะ โอ้โห ดูเล็บมันสิ
มันหยิกอะดูดิมันดิ มันโดนตีมันไม่กัดมันหยิกเว้ย
มันจิกเลยจ้ะ มันไม่กัดแต่มันจิกไม่ปล่อยเลย นี่ มานี่
จริง
โอ้ย ดูสิ ชูก้าดื้อ เอาตะกร้ามาเร็ว เร็ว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 ไปแล้วเล็กไม่เอา
อ่ะเข้า เข้ามา
ไปแล้วนะ